หากกล่าวถึงตำนานความยิ่งใหญ่ของจิ๋นซีฮ่องเต้ หนึ่งในความยิ่งใหญ่ที่เป็นที่รู้จักและกล่าวขานไปทั่วโลก สถานที่แรกๆที่ต้องนึกถึงนั่นก็คือ สุสานทหารจิ๋นซีฮ่องเต้ ณ เมืองซีอานประเทศจีน แหล่งโบราณสถานชื่อดังของโลกที่ใครเห็นก็ต้องทึ่งกับกองทัพตุ๊กตาทหารดินเผานับพันตัว ยืนตระหง่านสุดยิ่งใหญ่ภายในสุสาน แต่เชื่อหรือไม่ว่าตุ๊กตาทหารดินเผาจากสุสานจิ๋นซีแห่งนี้ มีบางส่วนถูกส่งมอบมาให้จัดแสดงที่ประเทศไทยอย่างถาวรเป็นกรณีพิเศษ ที่แห่งนั้นก็คือ อเนกกุศลศาลา หรือวิหารเซียนจังหวัดชลบุรี ที่อาจจะพูดได้ว่าเป็นที่แห่งเดียวในโลก ที่ได้รับมอบโบราณวัตถุล้ำค่าเช่นนี้ออกมาจัดแสดงนอกประเทศจีน ซึ่งเป็นหนึ่งในการแสดงความสัมพันธ์อันดีของสองประเทศ จุดไฮไลท์นี้เพียงแค่เข้ามาก็ได้เห็นกับความยิ่งใหญ่ของหุ่นทหารดินเผาจากสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ หุ่นของจริงมรดกแห่งเมืองซีอานประเทศจีนที่มีอายุกว่า 2,200 ปี หุ่นทหารดินเผามีหลากหลายฐานะหลายตำแหน่ง ความเหมือนจริงจนบางครั้งชวนจินตนาการไปไกลว่าหุ่นเหล่านี้มีชีวิตจริงๆ เหมือนได้เจาะเวลาหาจิ๋นซียังไงอย่างนั้นเลย นอกจากนี้ยังมีวัตถุล้ำค่าที่รัฐบาลจีนมอบไว้ให้อีกรวมกว่า 328 รายการ สุดยอด แปลกดี
เนี่ยเป็นแบบจำลอง
อ๋อ
ของ ที่เขาขุด พบ หุ่นทหารดินเผาสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้
ค่ะ
สาเหตุคือจิ๋นซีเนี่ยเชื่อในเรื่องโลกหลังความตาย เพราะฉะนั้นท่านก็คิดว่า เมื่อท่านตายไปเนี่ยก็ต้องมีกองทัพไปด้วย
อืม
นะฮะท่านกลัวอะไรไหมระหว่างท่านมีชีวิตท่านทำสงครามเยอะฆ่าคนเยอะอะไรต่อทานก็กลัววิญญาณพวกนั้นนะ
อื่ ม จะตามมาตาม
ที่จะมาตามมาแก้แค้นท่านก็เลยต้องสร้าง กองทัพไปด้วยเท่าที่ขุดพบเนี่ยก็มีประมาณสัก 7-8 พันตัวอันนี้คือรัฐบาลจีนมอบให้มาแล้วก็ส่งคนมาประกอบมาอะไรให้ที่นี่นะครับ
อืม
เนี่ยถ้าเราเห็นตรงคันดินขึ้นมาแล้วก็เป็นร่องๆดีคือเดิมที่เขาเอาไม้สูงพาดแล้วก็เอาเสื่อปูแล้วเอาดินถม
ที่
เพราะฉะนั้นหุ่นทหารเนี่ยอยู่ใต้ดินจริงแต่ไม่ใช่เอาดินปิดทับเขาหุ่นก็จะอยู่ข้างล่างโดยไม่ใช่ดินไม่ได้ทับ นะฮะบางอันที่เขาบอกไปขุดมาแล้วต้องขุดดินออกเพราะบางทีไม้เมื่ออะไรมันจะพังดินมันก็จะทรุดลงไปนะ
ค่ะ
ครับเราดูจำลองแล้วเรามาดูไซส์ของจริงเนี่ยหัวเอ่ยมือเอ่ยเขาก็จะถอดได้เนี่ยฮะหัวก็จะถอดได้มือก็จะถอดได้เหมือนแบ่งส่วนกันทำงานส่วนนี้ปั้นเฉพาะตัว
ส่วนหัว อืม
ส่วนนี้ปั้นเฉพาะหัวส่วนนี้ปั้นมือและหลังจากนั้นก็เอามาประกอบกันขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็น หุ่น ทหารที่ดูแลมานะฮะส่วนหัวเขาก็จะถอดได้มือก็ถอดได้แล้วก็ม้านี่ก็
ค่ะ
เป็นม้าดินเผาทั้งหมดนะฮะหนักตัวหนึ่งก็ประมาณสัก200
อืม
กิโล
อื้อฮือ
นะครับ อันนี้ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลจีนไม่เคย มอบให้ใครเป็นการถาวรอาจจะให้ไปจัดแสดงบ้างอะไรบ้างแต่นี่ก็ท่านรัฐบาลจีนมอบให้ มาจัดแสดงเป็นการถาวร
อืม
ที่วิหารเซียนยังมีวัตถุล้ำค่าอยู่อีกมากมายอย่างเช่นประติมากรรม8เซียนข้ามทะเลมีเอกลักษณ์มีความละเอียดสวยงามซึ่งตามความเชื่อแล้วแต่ละเซียนมีอำนาจบารมีต่างกันไปจึงเป็นอีกจุดที่ผู้คนมักมาขอพรเป็นสิริมงคลส่วนด้านในอาคารวิหารเซียนเต็มไปด้วยวัตถุล้ำค่าและล้วนมีความหมายอันดีซึ่งการได้มาที่วิหารเซียนนับเป็นโอกาสดีที่ได้มาหลงเที่ยวได้มาเห็นกับความยิ่งใหญ่ของสองวัฒนธรรมไทยจีนได้เห็นความหมายของศิลป์ศาสตร์และความเชื่อที่หากนำมาใช้ในมุมที่ดีสิ่งเหล่านี้ก็จะเกื้อหนุนให้คนเรามีจิตใจที่ดีขึ้นและได้พบกับทางสว่างของชีวิตก็เป็นได้